สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTLอีกแล้วนะคะ
สบายดี มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งความเรียบร้อยของสวน เพราะว่าสิออกไปธุระ
แม่
ออกไปธุระจักหน่อย
แม่น
แล้วก็เบิ่งความเรียบร้อยของสวนก็สิมาเกือหมูย่างเลาะสวนเนาะพี่น้อง
แม่น
พอดีสิไปธุระก็สิเกือหมูเกือห่านไว้ก็สิ
แม่น
เพราะว่าไปน่าจะได้นอนเนาะจะออกไปตอนช่วงแลงนี่ล่ะ
แม่น
สิออกไปช่วงแลงนี่ก็เลยสิเก็บของเก็บหยัง
แม่น แม่น
เบิ่งความเรียบร้อยของสวนเฮาก่อนเบิ่งมังเสามาหั่นก็สิเกลือไว้จักหน่อยมันหิวมันสิบุออกมา <laughs> บุออกมายากอีกเด้
แม่น
เฮ็ดหยัง
เด็ดดอกไม้มาใส่หู
เอ้ยงามแท้เด้ให้ป้ากับลุงเบิ่งใกล้ๆเด้อ
แป๊บนึง
อุ้ยลิงน้อย <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปย่างเลาะสวนแล้วก็เกลือหมู
แม่น
เบิ่งความเรียบร้อยแล้วก็เก็บข้าวเก็บของไว้มื้ออื่น
แม่น
ไปบ่โดนเนาะพี่น้องไปนอนคืนนึง
แม่น
มื้ออื่นก็มาแล้วเพราะว่าบ่มีผู้ใดเกลือหมูให้
แม่น
บ่มีผู้ใดเฝ้าสวนให้เนาะ ป่ะเดี๋ยว
แม่ ให้ป้านกมาเฝ้าสวนให้ว่าล่ะ
ป้านกกับเฮ็ดธุระป้านก
อ๋อ
ป่ะเดี๋ยวเราย่างเลาะสวนป่ะ
ลุย
เดี๋ยวให้น้องที่เอาเป็นตากล้องหน่อยนึงเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่า
รอบเดียวเลย
<laughs>
กล้องมันสั่นนะแม่ล่ะ
กล้องมันสั่นอีลาก็จับนิ่งๆป้ากับลุงไว้ให้น้องที่เอาเป็นตากล้องแน่ว่าซั่น
จับ <laughs>
โอเค
โอเค
ไปเดี๋ยวให้น้อง
ขอรอบเดียว
โอเคไปเดี๋ยวเราไปเลาะสวนนะ
ตอนนี้แหละจะพามาชมสวนนะ ไป
เอาดังๆป้ากับลุงจะได้ยิน
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหวังเฉามาหั่นจังหลงเจ้าหูกัน นี่คอกอยู่นี่มื้อนั่นกะ มันบุกออกมาสองเทื่อแล้วมันเอาไหมมันบุกสองเทื่อมาแล้วนี่หวังเฉามาหั่นจังหลงเจ้าหูนี่ปะกระบุงมันหันจักออกมาแล้วตัวนี้
มันสิบุออกมาแล้ว
แม่
เดี๋ยวไปเอาห้ามมาเกลือ
โอเคบออยู่นี่ถ่าอย่าบุกออกมาได้ถ้าบุกออกมาเดี๋ยวฟ้องพ่อได้ได้
อืม
ใช่ปะใช่ปะไหนไหน
มามาพี่มันคือสวยแท้มื้อนี้ฮะคือสวยแท้สิไปซ้ายไปธุระบ่
แม่
นี่เราสิไปธุระก็เลยย่างเบิ่งความเรียบร้อยของสวนเนาะ
อุ้ยแม่กบห้อง
จ้ะ ยังเบิ่งความเรียบร้อยของสวนก่อน ที่จะไปเบิ่งข้าวเบิ่งของกันละพี่น้อง เพราะว่า ไปนอนเนาะคืนหนึ่ง
แม่เราขอนอนกี่ขึ้นไหนวะ20ขึ้นแล้ววะ รู้ว่าหลายขึ้น
ลอยน้ำแล้วฮานเฮา คน
ปะกับลุง สงสัยว่าเป็นหยังฟองหวีมันคือหลาย เพราะว่าลาจะเอาไปให้อาจารย์ผู้ศรีวิไล
ว่า
แมน
เพิ่นร้องเพลงหยังก็ ร้องเพลงเจ้าอายไผดู
เจ้าอายไผบ่ ที่มีแฟนว่าลาคือไผ อายคนบ่นาที่นี้แฟนจำจนคืออาย ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้ายังต่อบ่ได้ แฟนผู้อื่นเขามีทองใส่เจ้าน้อยใจ บ่นอ
ตบมือตบมือแครอทคิตตี้ตบมือแครอท
ตบมือตบมือ
ตบมือทีเดียว ร้องเพลง
อาจารย์ผู้เป็นศิลปินนักร้อง
บ่เป็นถึงนักร้องเป็นถึง
กับมดอุบลมานี่
โอ้ประมุดอุบลมานี
แล้วก็ก้อยกนิกา
บ่
แม่น
โอ้ ป้าบัดนี้
ตาย
เพิ่นไปเอาฮัมมาเกลือมันปะ
ต้องวินมันห้องหิวเขาแหละ
คิตตี้แครอทเฝ้าเฮือนเด้อ
บายบาย
มื้อนี้เฝ้าเฮือน
ถ้าโจรมานี่กัดมันเรียบร้อยเลยเด้อ
บ่ หญ้ากำลังหนาอีกแล้วพี่น้องหากระตัดไป กำลังหนาอีก
กำลังขึ้นมาสูงเรื่อยๆ
แม่น สิได้ตัดอีกเพราะว่าปล่อยให้ยาวมันตัดยาก ตัดยากถึงเขาเจ้าบ่เห็นต้นไม้นำ โอ้ย ถึงเขาเจ้าบ่เห็นต้นไม้เนาะหญ้ามันหลาย
แม่
เจ้าก็ตัดต้นไม้ได้ต้นไม้
เมื่อนั่นแม่นอแม่
จ้ะ
จ้างให้เจ้ามาตัดหญ้า และที่นี่ไปตัดต้นอันนั้น เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกเบิดเลย
จ้ะ เดี๋ยวเขาสิเกลือหมูเกลือ เบิ่งอ้นเบิ่งหยังเนาะก็สิเกลือ นกพร้อม เทหัวอาหารไว้ให้มัน
นกบอกแม่
โอ้ยโอ้ย
ถ้ามีนก
พูดนะ เคียงคัก เดี๋ยวไปเอาฮัมให้ก่อน
กับลุงตอนนี้ฟองวินกำลังขึ้นมากินอีกตัวหนึ่งอยู่พูนปะกับลุง มันยืนอยู่ ฟองวินฟองวิน ฟองวินมาแล้วปะกับลุง นี่ฟองวิน ฟอง วิน นี่นี่ปะกับลุง นี่ โฟ
นี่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  ท้ายนี่
นี่ปลากับลุง
ถอยออกไป
จะเทห้ามแล้วเบิ่งฟงวินเด้อ โอ้ยเหยียบทันเขา ปลากับลุง มันร่วมกินติ่มเลย
เป็ดไปทางไหนเนาะคือบ่ขึ้นมา
แล้วก็บ่รู้คือกันแหละ หรือว่าจะไปลอยน้ำ พูนปลากับลุงอีกตัวหนึ่งกระโดดมา พูนฟงวินกิน นี่ ฟงวินแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แม่จ๋าแสงมาแล้ว
ญาติกันกินว่าซั่น ใครแน่ฟ้าแดดพี่น้องหุ่น ฟ้ามันแดดแล้วมันก็นั่น บ่ค่อย กินบันได โอ้พากันกินยังไง กินคือหมู นี่แหละกินคือหมู กินเกี้ยงคัก เกลือไว้มื้ออื่นก็สิมาสายๆก็สิได้เกลือ เป็ดคือบ่ขึ้นมาเนาะสองตัวนั้นไปทางใดหึ
แม่ว่านะเป็ดจะไปลอยน้ำ
บ่
แม่
ห่านคอยาว ห่านคืออยู่บ้านแม่เฒ่าบ่ บ้านในคำ
เลย แต่ว่า
เสื้อถือหยังดำๆนะ ถือหยัง
ไม่รู้
จับออก เป็ดไปใส่เนาะสองตัวนั้นบ่ขึ้นมากินน้ำหมู ตอนเช้านะฮ้องดังขนาดเลย ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งนกบัดนี้ ไปเกลือนกพี่น้อง นกกะเทหัวอาหารไว้ให้แล้ว เทหัวอาหารใส่ไว้ เดี๋ยวอ้นก็สิเอาอ้อย เอาแนวกินที่ไว้ให้กับขนม อ้นเพิ่นกินขนมกับอ้อย กับข้าวโพด เดี๋ยวเรามาเบิ่งท่านอนอ้น ตื่นแล้ว นอนหงายท้องพี่น้อง ของน้องอ้นก็สิมีอ้อย มีอ้อยเพิ่นสิกินขนมปังเด้ กินขนมปังพร้อม นั่น นี่เป็นหัวอาหารมัน สิเอาอาหารถิ่มไว้ให้ หิวเพิ่นก็สิกิน ยามนั้นเพิ่นก็สินอนหลับตาแห้นกินนั่นอ้อยพี่น้อง <laughs> เอามือจับอ้อยแล้วก็หลับตากิน อึ๊บ เดี๋ยวเอาแนวปิดไว้ เฮาก็ย่างเบิ่งความเรียบร้อยอยู่สวนเฮามาแล้ว ไปเบิ่งน้องอ้น
แม่น
เบิ่งหยังแน่
กะเบิ่งห่าน เบิ่งหมู แล้วกะเบิ่งอ้น แล้วกะเบิ่งนกกระทา แล้วกะเบิ่งกบ
กบอยู่ไส
กบอยู่ในสระเฮาเนี่ย
บ่
แล้วกะปลา
เดี๋ยวเฮาสิไปธุระเนาะ เฮาก็ย่างเบิ่งความเรียบร้อยอยู่สวนเฮาก่อน
แม่น
น้องอ้นนอนหลับเมื่อกี้นี่
แม่น
นอนหงายท้องปะเซ็งอยู่
มานอนแล้ว
<laughs> อันนี้ฝากอันผลิตภัณฑ์ดู
ไผ่ทิพย์
บ่
แม่น
แก้หยังแด่
ปวดขา ปวดเอว เป็นโรคไต โรคเกาต์
ฟ้าฮ้อนนะ
เบาหวาน
โอ้ เจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บหลังเจ็บแอวพี่น้อง
ต้อง
ใครที่โรคเกาต์เบาหวานเนาะก็กินได้ ถ้าผู้ใดที่ยังบ่ทันอยากลองกะ ยังบ่กล้าลองกะเข้ามาสอบถามเบิ่งก่อนได้เนาะพี่น้อง
แม่น
เข้ามาสอบถามเบิ่งก่อนว่ามันเป็นแนวใดแน่เนาะ
แม่น
ให้พี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งก่อน ถ้ายังบ่ทันเปิดใจรับ บ่ทันเปิดใจอยากลองกินเบิ่งเนาะ
แม่น
ก็ให้พี่น้องเข้ามา โทรเข้ามาสอบถามได้
นี่ไผ่ทิพย์อยู่ข้างหลังเฮาเลย
โอ้ ไผ่ทิพย์อยู่ข้างหลังเฮาเลย
ป้ากับลุงนี่ อาจารย์ผู้นี่ป้าผึ้ง
บ่ สิไปไสมื้อนี้แต่งตัวสวย ไปธุระบ่
มื้อนี้ไปภูผาม่าน
ภูผาม่านอยู่ไส ภูผาม่านอยู่ประเทศลาวพุ้น
อยู่ประเทศลาว
สิได้ไปง่ายบ่เนาะพี่น้อง ภูผาม่านกะเนาะ
แล้วก็ประเทศลาว
อยากไปนอนนาแล้ว คิดฮอดนา คิดฮอดนา คิดฮอดบ้านแล้ว <laughs> ช่วงนี้แฮ่งช่วงสิเกี่ยวข้าวเนาะ บรรยากาศแฮ่งสิดี
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามไว้ จักหน่อยน้องปิ่นไปลาวก็สิมีคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้ชมเนาะ อยู่ทางบ้านน้องปิ่น เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง ฝากป้ากับลุงก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องTLด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องTLแหน่เด้อ สบายดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย